โดน หน้าโดน หน้าโดน เฮ้ยโดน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  โดน โดนโดนไหม มันน่าโดนอยู่นะ โดนไหม ลงตรงอยู่นะ เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ ไม่โดนปลาก็โดนไม้อะ แต่ทำไมมันไม่ดิ้นวะ
ซ้ำไหม
เอกโดนอยู่นะ
ซ้ำไหม ซ้ำไหม
ผมยังไม่เห็นปลาเลยนี่
เห็นว่าซ้ำไหม
โดนไหม
ซ้ำไหม
โอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงเอก
ซ้ำหรือเปล่า
นี่อยู่ตะลิ่งแล้วนี่
ไม่ล่ะซ้ำไหม
ซ้ำเลยซ้ำเลย นี่ไง นี่ไง ไม่ซ้ำก็ลงไปยกให้หน่อย เข้าเหลี่ยมหลังเลย มันหันข้างให้นะฮะ เดี๋ยวเอกขึ้นยางฮะ ใช้สาย200 ปอนด์ซ้ำให้นะ นี่เอก
กลัวน้ำไม่กล้าลงน้ำ
ปลาเราอยู่ตรงนี้ นี่ปลาเราอยู่นี่ ซ้ำเนียนๆนี่มันหันข้างแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย นั่น
ถ้าไม่โดนล่ะ
ยิงแถวหัวนะเยื้องมาทางด้านซ้ายของลูกดอกอะต่ำๆไว้ นั่นแหละ ไม่โดนถ้าไม่โดนดอกนี้นายออกจากแก๊งเราไป
อุ้ยเลือดออกเลยไอ้ยิงอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว ให้เลือดออกก่อน ให้เลือดออกให้หมดก่อน <laughs> ขี้เกียจเซ็นเซอร์ แต่ที่นายเอาไอ้นั้นหน่อยเอาไอ้มือถือป้ามาถ่ายไว้หน่อย มือถือป้า
ถ้ามันออกไม่หมด
ฮะ
อุ้ยพี่ต้อมขึ้นอีกแล้วอ่ะ
เออนั่นแหละมันมี2 ตัว เดี๋ยวเฝ้าอีกฮะ
เอาเข้าเลยค่ะ
เอาก็เอาเข้าสิครับ <laughs> เออเอาขึ้นไปเลยผมอยู่ไกลอยู่ไม่เป็นไรหรอกถ้าถ่ายใกล้มันต้องเซ็นเซอร์แต่ไกลมันไม่มีปัญหาหรอก
เลือดมันออกอยู่เด้
น็อกแล้วฮะนายเอกซ้ำให้ นายเอกแว่นตานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้างเลือดก่อนนะฮะ กิโลประมาณ
ฮะ
ถึง3ไหม
ประมาณ2.8 โล
2.8 โล มีแต่ช่างอยู่นะเดี๋ยวค่อยไปชั่งกันนะครับ
แล้วค่อยสรุปผลงาน
3 โลอยู่ครับ
นายเอกสกิปมา
แม่เอกยกปลาให้ดูหน่อย
ไม่ใช่ปลาเป็นบาดทะยักของลูกดอกพี่ต้อมลูกปลาเป็นบาดทะยักแน่นอนเลย
<laughs> ลูกดอกเป็นสนิม
ดอกสนิม
<laughs> ลูกดอกเอาไว้หลังรถ
แล้วกำลังถ่ายวิดีโอ
ก็ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงแล้วครับเดี๋ยว ต้องพาแม่บ้านไปหา ข้าวทานก่อนนะครับผม ก็ผลงานเราก็นี่ไงปลาตองกายตัวหนึ่ง เดี๋ยวชั่งน้ำหนักดูนะครับผม อยากรู้เหมือนกัน นี่00นะ ดูเอาทิ้งไว้ข้างล่าง ไอ้ มดแดงส้มมันมาเยี่ยวใส่
ด่างหมดเลย
มันเยี่ยวใส่จนด่าง ประมาณ3.5 โลนะครับผม 3.5152 ประมาณนี้ใช่ไหม ตัวเลขยังไม่นิ่ง
ไม่
ตีเป็น3 โลครึ่ง
ใช่
โอเค
3 โลครึ่ง
ครับก็ หมาแล้วนะครับหมายนี้นายเอกเป็นคนพาเข้าหมายนะครับผม นู่นนั่งเล่นมือถืออยู่นู่น 3 โลครึ่งนะครับผม แจ๋ว เดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายมีเวลาว่างยังไงเดี๋ยวจะมาออกหมายอีกนะครับผมแต่ตอนนี้มันลมด้วยครับมันลมแล้วก็คนก็หิวข้าวด้วย ดูฮะลม ก็เลยเดี๋ยวพักเบรกก่อนนะครับผมถ้าได้ออกหมายก็จะมี ช็อตช่วงบ่ายนะครับถ้าไม่ได้ออกหมายก็อาจจะจบคลิปแค่นี้นะครับผมไปเราไปหาข้าวกินกัน นี่นายเอกก็เตรียมไปทำงานแล้ว
โอเค
ป้าเดี๋ยวหนูถือปืนให้ไหม กลัวป้าถือปืนไม่ไหว
กิปเปอร์
ป้าดูเสื้อหน่อยดูเสื้อหน่อย
มาแล้วเสื้อใหม่เรา เปิดตามหมาได้แล้วเสื้อใหม่
ขอด้านหลังมัน
ขอให้หมาเธอเถอะ
กับปะต้องกาย
กับปาตัน
ชูปลาให้หนูมา
กิปเปอร์พี่ขายนะครับ150รวมส่ง
เอาปลาอย่าบังเสื้อ เออ
เปิดมีขา
นั่นแหละ
ไม่ต่ำครับ หนักคือ3 โลครึ่ง ไม่หนักได้ไง
โอเค
ไปแล้ว